สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม หลายๆท่านคง อยากรู้นะครับว่า โลวิสบอสนอตของผมเนี่ยที่ผมได้ผสมเองเนี่ยนะครับ โตมาปากจะบานไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ เดินเดินดูนะครับ ดูแล้วก็บอกได้เลยนะครับว่าการบานของ โลวิสบอสนอตของผมเนี่ยผมว่าเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ ตอนเล็กๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเท่าไหร่ นะประมาณนี้สมมุติเล็กๆนะครับ ปากก็จะประมาณนี้ นี่นะครับแต่ก็ มีแววที่จะสวยละ นะครับ เห็นไหมฮะสีหม้อบางต้นก็จะไม่เหมือนกันนะฮะเข้ม นะครับ อ่อน ไม่เท่ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลักษณะปากเรารู้อยู่แล้วว่าบานหรือไม่บานนะครับ ไม้ไซส์นี้นะ นะฮะทีนี้นะครับเรามา ผมมาให้ดูแล้วกันว่า บานหรือไม่บานนะ สมมติผมเอาต้นนี้นะครับเป็นตัวโชว์ นะ ยังไม่มีนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีใครซื้อแน่นอน ถูกไหมฮะ คือถ้าดูรูปลักษณะเนี้ยไม่มีใครอยากได้แน่นอน เพราะว่าปากเขาไม่บานนะครับ อันนี้โลวิสบอลนอต นะครับ แต่ว่าถ้าผมพลิกมือนิดเดียวนะครับ ราคากลับ ดิ่งขึ้นเลยนะครับ ไม่ใช่ดิ่งลง ดูนะครับ ดูปาก เดี๋ยวผม นี่นะฮะ สังเกตนะฮะ ดูผิวแล้วก็เริ่มแล้ว เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เห็นไหมยังนะครับ นะฮะ ทีนี้ขอตอกย้ำอีกนิดนึงนะครับ เรื่องของปากนะครับ อันนี้ผมก็จะให้ดูเฉพาะต้นที่ปากมันเริ่มที่จะ บานแล้วเนาะนะครับ สังเกตนะครับ เนี่ย อันนี้ผิวยกเซตเลย นะครับ อันนี้ไซส์ M นะครับ เนี่ย นะครับ เริ่มที่จะมากันแล้วนะฮะ ปาก นะครับ บางต้นมาช้ามาเร็ว ผมว่ายังไงมันก็ พ่อแม่นะครับ มันมีผล คาดเดาได้นะครับ แต่แม่เนี่ยนะครับ สามารถ ต้านน็อตได้บางส่วนก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับ นะครับ นี่ฮะ ตอนเล็กๆไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เนี่ยความผิวของปาก โอเคนะครับผมวันนี้เราเห็นความผิวแล้วนะครับการบานของปากนะครับผมสำหรับ Lovis Bos North ใครสนใจทักมาได้นะครับสวัสดีครับ